บาดเธอนกเขานอนมันเอาแก้มไก่ใหม่ขั้นละไหมห้องหำไห
เสี่ยวเสี่ยวแล้วหัวแนวนี้
เสียวแก้ม ไก่ผู้ใด หนาวในใน โอ้ยนา
เข้าไปเบิ่งกันเด้อท่านเด้อเข้าไปเบิ่งกันเด้อ
ยละนา
พากินพาเที่ยวเนาะ
YouTube
ครับก็
แม่ทั้งทิศใต้ตะวันออกอุบลภาเมฆราจับแหวนแจงไขวยนวยฝ่ามีหรือท่าแดงเข้มเต็มฝืนบนอากาศท่าตามแตกเจ้าไหลเหงาไม่ลกล่องในดงพ้นมาเล่นทั่วตัวมาแรงออกวินแซวแซวแซวส้มกิ่งพัวปากกาเบิ่งสนสนคิดเห็นเด
แอปแดงแอปแดงแอปแดง หมอแค่เราอยู่ดูเนาะ
คิดเห็นแต่ต้นต้นเข้าล่ำอยู่น้ำกันเข้าลำเงินกองบุญตั้งแต่ปีกายผุนปีคนไก่มาแล้วสาละบนเอืออาวได้ยินข่าว
บ่แน่เด้เนาะ เห็นบ่บ่าวเฒ่าแล้วกินจนมี
เออ
ตั้งแต่น้องเขาจองแล้วแม่นบ่นาง
บ่าวเฒ่าเด้ กินไปกินมากินจนมีเฮือนเรา
เลิกลงป่านน้ำสางเดินสาวนางขั้นตัวพีเดินเสด็จกล้ากล้าได้แล่หนาซองแต่ทางบ้านเมืองเพิ่นเขาบ่ห่างมาจำห่างแต่สองเฮานกเขาลาหนีไป
พังซุมื้อ เราก็เฮ็ดช่อง YouTube บ่ที่แรก
YouTube
ได้สั่งลาดงกวงดวงดาวหนีไกลฟ้าสุริยายังแสงส่อง
เก็บกระทะห่างมื้อนั้นโยนกระทะจนกระดุงเด้งดุง
บาดเขาจ่องมองน้องมาบ่เอิญ
เออไปเรื่อยได้เรื่อย
บ้านนั้นเอา
สั่ง
มา
เขาได้เงินได้เขาได้เงินเด้
ลาปีใหม่หนาวใน
เออเราได้เงินบักหลายเลย
เขาได้เงินเออได้เงิน
หน่อย ละนา แสนพระเอิญมาพ่อกำละนอจำจองเสียงแห้งหักหน้าน้องเสมอดำซ้ำตาดินไกลกันกับฟ้าเหินนางคือหมอไหมเดินไปคนละทางห่างพี่ชายเด้น้องเจ้าผู้ข้องบ่มีน้ำกบบ่ค้ำมาออกแกงมักแห้งแห้งแล้วกลับมาแนวนี้จังแม่นกำพี่คิดทอดเลิศล่ำหาหยังเปรียบบ่มีคือเปรียบคือมือทั้งสองนบอันสุลานอมหวังเอานางนอนห้องเทียมสองมาเป็นเพิ่นเจ้าผู้เอินแม่นางสิแก่แก่ดอกกุ้งน้องบ้าบ่เป็นแล้วหน้าน้องได้แต่บูซาตาสาธุเด้อขอให้อินเทวามาซอยแล่แรงเยี่ยมให้ได้เทียมนอนข้างน้ำ
คือหมอแค้นเมาเนาะ หมอแค้นเมา
ธรรมดามื้อนี้ข้อยก็บัดนั้นลุงสวยสิได้ไปรับใบประกาศ
สาวนางชาติใหม่ ชาตินี้มักบ่ได้พี่ลำไห้
รับใบประกาศ
กองน้ำตาพลาย
กับเข็มมื้อ
ส่วนบ่ลายสวยไม่ไม้
ไปวัฒนธรรมอยู่ถนนคนเดิน ก็เลยโทรบอกดีเจรักอะดีเจรักว่า
หน่อย
คันสิลาในกลุ่มมันบ่มีเอิ้นกันเด้อพวกมันหลายหลาย
ละนา อ่ะ
คนหิวข้าวคนในกลุ่ม
ขอพักจาก 3-4 นาทีก่อนนะพี่น้องเด้อ
ให้มาไก่มาเหลี่ยม
ตั้งห้างขายเครื่องมัน
แก้มลำ
ความหอนมันเห็น
ไว้
ไม้มันบ่ขัดกันไม้มันขาด
แม่นว่าเด้อนางสาธุเด้อข้าขอย่อมือขึ้นถวายคู่ทุกท่าน ขอยก ถวายใบวางเสียนสาธุเด้อผมได้ลำเพียงสู่กับคู่ผู้ฉลาดผู้นักปราชญ์ผู้กล้าตนถาสู่ฟังสาธุเด้อ น้ำเที่ยวไหลสาธุเด้อ
ไม้มันขาดไม้มันขาด
มันก็ไปทั้งที่เดียวแต่เนาะบาดนี้ เทียมเทียม เอาอาปากก็ให้มันแดนมาหา
โอ้เราดองยา
อาปากก็ให้มันแดนมาหาตั้งว่าตาให้แลนมาปันหากำลังแก่ผู้แนวใดอย่าได้วันกำลังแก่ผู้แนวใดอย่าได้วันมากระพันแขนใบใส่หีใส่ของว่าแล้วย้อนผู้ออกปลาขาวโดกว่าแล้วย้อนผู้ออกปลาขาวโดกว่าเดี๋ยวนี้ละยกคำใส่เสียงเด่นให้ใครเป็นเลี้ยงลำก่อนย้อนเก่าขอให้เจ้าพี่น้องตะฟังนิ่งอย่าติตะฟังนิ่งอย่าตี สีหน้านวลแก้มนวลได้ดองจังลงเตอ ซอยให้พี่น้องฟังซอย สาวสำน้อยบ่หูจักคู่เคมี บัดเทือเขาพาไปสี
ว้าย
อ๋อ นี่เหรอสถานะของของแข็งจังซี่กับว่าซอย
อาชีพเคมีบ่
ผมเพิ่นว่าเราโอ้ยปานที่
อันนั้นเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นช่อง้ใหม่ๆครับผมช่องใหม่ๆเด้อกดติดตามนะครับผมภูดิศพากินพาเที่ยวนะครับผม
โอ นาย เบิดเก่านี้ละท่านคือหญิงกับกันผานี่แหละ